สวัสดีครับพี่ๆ ทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับกล้อง Canon 600D นะครับสำหรับคนที่อยากทำ YouTube นะครับหรือทำคลิปแต่ว่างบน้อยนะครับ กล้องตัวนี้นะครับตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 4,500 นะครับถึง 5,500 บาทนะครับราคามือสองนะครับที่ขายกันอยู่นะครับตอนนี้นะครับก็คือ 600D ตัวนี้นะครับ ความละเอียดนะครับจะอยู่ที่ 18 ล้านเมกะพิกเซลนะครับ แล้วก็ ISO นี่จะ 12,500 ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็ ตัวนี้นะครับผมได้มาในราคา 4,000 กว่าบาทนะครับผมนี่ ได้มาก็จะมีตัวกล้องนะครับผมแบต1ก้อนแล้วก็ที่ชาร์จ นะครับไม่รวมไมค์ไมค์นี้ผมสั่งจาก Lazada นะครับ เป็นไมค์ของ Boya M1 นะครับผมตัวนี้นะครับ300 กว่าบาทน่าใช้แล้วก็ผมก็ซื้อเพิ่มมาก็มีแบตอีก1ก้อน300 กว่าบาทนะครับ แล้วก็เลน2ตัว มีเลน24กับเลน50นะครับสำหรับที่ซื้อมาเพิ่มนะครับ กล้องตัวนี้น่าสนใจยังไงเดี๋ยวผมให้ดูนะครับผมนี่ ครับดูจอมันนะครับ จอมันสามารถพับมาข้างหน้าอย่างนี้ได้เซลฟี่ได้นะครับบอกได้นะครับผม แล้วก็หมุนได้นี่ครับผมนี่หมุนอย่างนี้ได้หมุนอย่างนี้ได้นะครับสามารถดูอย่างนี้ได้ทางไหนก็ได้ครับผมนี่ เวลาถ่ายในมุมที่ แปลกๆนะครับเราก็สามารถใช้ได้แต่ว่าสำหรับ 600D ตัวนี้นะครับจะไม่มี ระบบสัมผัส จะเป็น650ขึ้นไปนะครับที่จะมีระบบสัมผัสนะครับสำหรับกล้อง Canon นะครับผม ถามว่าตัวนี้น่าใช้ไหม ก็ น่าใช้ครับราคาไม่แรงมากอยู่ประมาณตีไปว่า 5,000 นะครับผม 5,000 บาทโดยประมาณนะครับราคาเฉลี่ยก็ถือว่าเป็นกล้องสำหรับไว้ทำคลิปได้นะครับ สำหรับคุณภาพไฟล์เนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ดูผมจะบอกก่อนว่าตอนนี้ผมใช้ GoPro 7 ถ่ายนะครับแต่ว่าเสียงที่พวกพี่ได้ยินเนี่ยจะผ่านจากไมค์ตัวนี้นะครับผมเนี่ยที่ได้ยินกันอยู่ก็คือเสียงจากไมค์ตัวนี้ก็คุณภาพเสียงพวกพี่ๆก็ลองพิจารณาดูครับว่ามันโอเคไหมนี่ผมก็เนี่ยครับพูดไม่ได้ดังมากพูดเบาๆนะครับ เสียงก็ผมคิดว่ามันก็โอเคนะ สำหรับไมค์ตัวนี้นะครับแล้วก็ค่อนข้างเก็บเสียงได้ค่อนข้างดีก็คือ รับเสียงข้างหน้านะครับเสียงข้างๆนี้จะเข้าน้อยมากนะครับเสียงรบกวน สำหรับไมค์ตัวละ300กว่าบาทนะครับตัวนี้ผมคิดว่าน่าใช้เลยนะครับก็ สำหรับ ผู้ที่มีงบน้อยนะครับถ้าเซตนี้เนี่ยเซตเนี้ยบวกแบตอีก1ก้อนเนี่ย นะครับ ผม โดนไปประมาณ 5,000 นิดๆนะครับ 5,000 นิดๆสำหรับเซตนี้ ไม่รวมเลนนะครับ เพราะว่าเลนอันนี้ไว้ถ่ายภรรยา <laughs> เลนไว้ถ่ายภรรยาเป็นเลน50 24นะครับ มี 50 มิล f 1.8 กับ 24 f 2.8 นะครับ แต่ว่าก็ภรรยาจะชอบเวลาที่เอาไปถ่ายเขา เขาจะชอบมาก สำหรับผู้หญิงยังไงเซตนี้ต้องมีไว้แน่นอน แต่สำหรับผมเนี่ยตัวเนี้ยทำคลิป ถามว่าเพียงพอไหมสำหรับคนที่เริ่มต้นทำคลิป ผมว่าเพียงพอแล้ว นะครับ นี่ ดูง่ายครับ อย่างเช่นเราถ่าย ตัวเองเราก็สามารถเช็คได้ว่า เราหลุดเฟรมไหมอะไรไหมเงี้ยครับ เพราะว่าจอมันหันได้เนี่ยครับ โอเค เดี๋ยวยังไงไปดู insert ดีกว่า ผมจะถ่ายภาพ ให้ดูว่า ถ้าเป็น ไฟล์วิดีโอเนี่ย มันจะชัดไหมนะครับ เดี๋ยวไปดูกันอ๋อแล้วผมลืมบอกตัวนี้นะครับ ถ่ายได้ที่ 1080p นะครับ FPS ก็อยู่ที่ 25 frame rate นะครับผมตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูว่ามันเป็นยังไง เพียงพอไหม ภาพออกมาคมชัดขนาดไหน ไปดูกันไป นี่ครับก็เป็น vlog นะครับ แบบถือสุดมือเลยนะครับผมตัวนี้นะครับ แต่ว่าของผมเนี่ยของผมจะมีขาตั้งเดี่ยวนะครับ ก็คือแบบว่าเราไว้ค้ำเพื่อไม่ให้ ถือแล้วเมื่อยนะครับ ก็สามารถ vlog ได้ง่ายๆนะครับ นี่ครับผม ตรงนี้ก็เป็นไมค์โบย่าที่ผมแจ้งไปตะกี้นะครับ เป็นไงบ้างครับเสียงนี่เดี๋ยวผมหันให้ดู นี่ครับ อันนี้ก็คืออ่ะเดี๋ยวเดินกัน นะครับ ก็เนี่ยครับก็ถามว่ามันสั่นเลยล่ะ <laughs> ผมจะบอกอยู่ ว่ามันก็สู้พวก GoPro ไม่ได้นะครับ เรื่องกันสั่นถึงตัวเลนมันจะมี ระบบกันสั่นอยู่ แต่ว่า มันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ แต่ถามว่าเอาไว้ทำคลิปได้ไหม ต้องพูดคำว่าสบายๆครับผม เป็นไงครับเสียงที่ได้นะครับ นี่คือสุดมือนะครับ สุดมือ เดี๋ยวผมยืนก่อน โอเค คือถ้าสุดมือเนี่ยก็เสียงอยู่ประมาณนี้ครับผม ถือว่าคุณภาพไฟล์เป็นไงครับให้ดูทั้งแสงสว่างเดี๋ยวผมหันหน้าเข้าหา แดดก่อนหาแสงก่อนเพราะว่างั้นดำ นะครับ เป็นยังไงบ้าง โอเคไหมครับ ก็เหมาะสำหรับไว้ทำคลิปนะครับผมทำคลิปได้ตัวนี้ราคาไม่แรงมากอ้าวเดี๋ยวไปดู ผมจะอินเสิร์ตภาพแบบแจ่มๆเลย